สวัสดีจ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้าเมื่อนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า วันนี้เฮากะ สิสงดูก พอ มา แม่สอนจ้า แต่ว่าพี่น้องมาท่านมาดอกจ้า รอสักครู่ค่ะนัดว่า สองโมงเช้านี่ล่ะจ้า
แม่นะครับที่มา ร่วมมื้อนี้นะครับ วันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันประเพณี
ปีใดปีใดเนี่ย
ปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ปีใดเนี่ย อ่า
ก็ได้ ถือโอกาสเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่นะครับเลี้ยงได้รับถึงปีใหม่ไทยๆเฮา ครับหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิมีพิธีการ สงลูกนะครับของอีพ่อมาอีแม่สอนนะครับผู้ที่
รวมรับไปแล้ว
รองรับไปแล้วครับเป็นผู้มีพระคุณนะครับกับลูกๆแต่ว่าก็สีพิธีก็สิรวมรันจักน้อย เพราะว่าหลังจากพิธีนี้เสร็จแล้ว ก็ต้องไปร่วมกิจกรรมอยู่ที่ศาลากลางบ้านนะครับถวายพระเพชรพระ แล้วก็ รดน้ำดำหัวเขาผู้สูงอายุนั่นอยู่วังหันนะครับไปพร้อมๆกัน บ่ได้เกี่ยวเด้บ่ได้พาข้าวกินข้าวกิน ไปส่งน้ำบ่ได้ว่าเด้ก็กินไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเขาก็จึงทำพิธีในส่วนของเขา นะครับ
เอากินให้อิ่มเด้อยายเสียให้อิ่มเด้อบ่ต้องรีบเด้อเสียเสียงผู้หวานแหวว
กินพอเสีย ว่าต้องรีบเด้อ อ่า ว่าต้องรีบนะครับ
จ้า
คุณพอจำก็ว่าต้องรีบนะครับ
จ้า บ่เฝ้าได้ว่าจะกินโดน
มื้อนี้ เออ
เอาให้อิ่มดีพี่มัน
มื้อนี้มื้อนี้ลูกลูกหลานๆเขาไม่เตียงให้เด้อเตียงกับหมอน เออเตียงกับหมอนสำหรับผู้ที่บ่ไหว บ่ไหวก็คือนอนยาวบนเตียง
แซ่บเด้อแม่เด้อ
หันหัวไปทางตะวันตก
กับเขาวก็มีหลายอย่างค่ะก้อยกุ้งแกงปลา
หมอนก็บ่เป็นหมอนไล่ขวางไล่พอหมอนไล่เงา
น้ำยากะทิไก่ตำหุงลาบก้อยซอยแซมีทุกอย่างจ้า
หมอนหมูหมอน เออ
นี่มีแต่ผู้สาวอ่ะสาวกลุ่มน้อยสาวกลุ่มใหญ่ก็มี
เอาเอา ต้องเข้าใจนะครับ
สาวลาวค่ะสาวลาว สาวลาวค่ะ
ผู้สาวบ้านหน่อยนะ
ลงท่านกันนี้จ้า
อยู่ดีมีแห้งนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวของเราจ้า
ปีนี้
ก๋วยเตี๋ยวยุติธรรม
แซ่บๆจ้า
ก๋วยเตี๋ยวยุติธรรม
เข้าสู่ชีวิตมาตั้งแต่ปีกายเนี่ยนะอยู่ตรงนี้ก็ได้
ซิมได้บ่นี่
สิเมื่อเราขายดีคักเลย
ไป
อ่า
บ่บ่หมดดอก
เมื่อจางได้
ให้ยายถินเนี่ย
ผู้ใกล้เจ็ดสิบก็เป็นเจ็ดสิบ
เราปรุงหยังมาบุใส่แต่น้ำตาล
โอ้ย ว่าเป็นอีหยังหา มายังพี่ เอาได้ <laughs> ดู ไปไปไปรถ ไปเข้าไปเด็กๆเข้าไปแล้วเด็กๆเข้าไปแล้ว
ลดกระดูกก็พอเด้อลูกลดลดกระดูก ไม่ต้องไปใส่รูปเด้อ
เอาเริ่มต้นเริ่มต้น เริ่มต้นมาจากทางไหนล่ะ ตกออก พวกคนเรา โม่ไม่สู้ไม่ใส่
ตัง นาว นาว ตัง จับจับให้ตะกอนอ่ะตะกอนไปรถรถกระดูก
อีตานี่เด้อีตาไปนั่ง แม่บัง
บ่หูจักคนว่าใช้มาขึ้นขึ้นอยู่เรือไล่ไล่แดง ได้
ไอ้ทิศยังมานี่ก็ได้
ฮัลโหลฮัลโหล
ผู้เฒ่ามุนีบ่ทำพิธีข้างยากไปได้ดอก
เดี๋ยว
ชีวิตอยู่เนี่ย
มาอีกให้พอไปนั่งแน่นี่ มามามามันโดนมันโดน ครับครับ
ไม่เท่ารับไส้
ขอเวลาข้าวเดียว
ไม่เท่ารับไส้ขันมันแดดเอาน้ำมาหดกันตัว
เดี๋ยวพ่อ
จ้า รักษาคุ้ม พวงเฮาดีๆจ้าจ้าเงี้ยควรก็คือการสุขภาพแข็งแรงจ้า ร้อยปีพันปีจ้า เอื้อยก็คือการเด้อยายสม เป็นหลวงพ่อหลวงไส้ของน้อง
แข็งแรง แข็งแรง แข็งแรงทุกคน
วันนี้เนี่ยมันนั่งมาหอด
ออกไปก่อน อย่าเพิ่งจ้าอย่าเพิ่งจ้า
โอ้ปีหน้าฝนดีฝนดี
เอาเถอะแม่เอาแม่
คนแรกมาได้อล่ะเด้อ
ติดนี้ป่ะ ตายแล้วเร็วๆเร็วเร็วเร็วทั้งนั้น โอ้ สวยมากเลย โอ้หลานสาวเป็นคนงามๆว่ะ อันอันนี้ก็หลานสาวว่ะ โอ้โอ้หลานไส้บ่พิษ อันนี้ก็หลานสาว
อันนี้เดเขาจะไม่ได้ความคันซะบ่
เออความขันนั่นน่ะมีความอดทนเฮาก็พยายามลูกหลาน เออเอาความเชื่อ
มาดิมาที่มา
เอาอีหลาเอ้ยเอา ตามงานให้ความเจ็บจะได้ความไข่มีมียศถาบรรดาศักดิ์ลูกเด้อ
สาธุ
ยาว
ขอ
เอาใครยังไม่ได้
ขอหล่อใจชุดเลยเด้อ
เจ็บใจได้ความไข่ยามีอันตรายสิ่งใดยามาเบียดเบียนลูกหลานเด้อเอา
นางก่อนนางก่อนนางก่อนเอาเงินก่อนนะเอาเงินก่อน
เรายังไม่ได้ไปรถตากับยายเลยเด้อลูก
เจ็บใจได้ความไข่ยามีอันตรายสิ่งใดยามา
เต้นรับวง
ที่จาก กลับขึ้นมาเป็นล้านเป็นแสนแล้วลูก
ค่ะโอเค จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ได้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามได้ด้วยจ้า ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า bye bye